เดี๋ยวเราจะไปประเทศศรีลังกาไปพบกับท่านประธานาธิบดีศรีลังกา ซึ่งท่านเป็นผู้นำต้นบุญต้นแบบของโลก โดยเฉพาะของชาวพุทธ ที่วันพระ ท่านนำ คณะรัฐมนตรีและครอบครัวเนี่ย มาฟังธรรมจากพระมหาเถระ และก็กระจายเสียง ไปทั่วประเทศ นี่นะจ๊ะแสดงธรรมที่ทำเนียบรัฐบาลทีเดียว ก็จะให้ คณะรัฐมนตรีและครอบครัวได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะได้นำธรรมะนั้นเข้ามาปฏิบัติ นี่นะจ๊ะ ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัวและก็ประเทศชาติบ้านเมือง และเปิดรายการ VR ศรีลังกาจ้า
A ray of hope is all we need to give our lives a sense of peace.
Through every test, we do our best till we find an answer. We never rest.
එක මවකගේ දරුවෝ වගේ.
එක්වෙමු මේ අඳුරු යුගෙ වැටි වැටි නැගිටිමු.
ஒன்றாய் சேர்ந்து புது உலகம் அமைப்போம். எண்ணத்தை தூக்கி நிமிர்ந்து நடப்போம்.
พิธีถวายองค์พระธรรมกายประดิษฐานณประเทศศรีลังกา นี่ก็เป็นองค์แรกนะจ๊ะ องค์แรกเลย ไปถวายธรรมประทานในพิธีศรีลังกา เพื่อให้ท่านนำไป ถวายวัดไหนก็ได้แล้วแต่ท่านจะมีกุศลศรัทธานะจ๊ะ แต่การเยือนประเทศศรีลังกาครั้งนี้ หมู่คณะที่ร่วมเดินทางนำโดยพระเดชคุณพระภาวนาวิริยคุณ หรือหลวงพ่อทัตตาชีโวของเรานะจ๊ะ พร้อมด้วยพระ อาจารย์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก พระภิกษุสงฆ์4 รูปและตัวแทนคณะกัลยาณมิตรอีก7 ท่านกัลยาณมิตรอีก7 ท่าน เดินทางด้วยเครื่องบิน เหาะไปเลย มาถึงดินแดนดินศรีลังกาอย่างปลอดภัย พร้อมภารกิจที่ยิ่งใหญ่คือการนำองค์พระธรรมกายองค์ปฐมฤกษ์จากจำนวนทั้งสิ้น101 องค์ มอบให้แก่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกาณทำเนียบรัฐบาลเมืองโคลัมโบ ขณะที่ทีมงานได้อยู่ในประเทศศรีลังกาเมื่อเดินทางผ่านถนนหนทาง ได้สังเกตเห็นทัศนียภาพบ้านเมืองที่โดดเด่นน่าสนใจก็คือ มีการประดิษฐานองค์พระอยู่ตามสี่แยกทุกมุมเมือง นี่ไม่ได้เอารูปยักษ์ยกอะไรเนี่ย ไม่เอารูปสัญลักษณ์คนมักโกรธไปตั้งไว้ แต่ประดิษฐานองค์พระอยู่ตามสี่แยกทุกมุมเมือง และโดยส่วนมากเป็นปางสมาธิเกือบทั้งหมด นั่งท่านั่งสมาธิ นี่เลยจ้ะ องค์พระทุกองค์ไม่ต้องนั่งตากแดดตากลมตากฝนเลย เพราะอยู่ในตู้กระจก ล้อมรอบอย่างดี มีการดูแลรักษาและก็เปิดไฟ ให้สาธุชนได้สักการะกราบไหว้ทุกวัน ตลอดทั้งคืน โดยเฉพาะวันพระจะมีชาวพุทธที่มีจิตศรัทธาจะมาสวดมนต์รักษาอุโบสถศีล จนถึงเช้าตรู่ด้วยนี่โอ้ สุดยอดเลย นี่ ทุกสี่แยกไม่มียักยัก นี่นะจ๊ะ ไม่เหมือนบางประเทศ พอถึงวันสว่างวันอังคารที่22มกราคม22อีกแล้ว พุทธศักราช2551ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือนยี่ วันนี้ในประเทศศรีลังกาถือเป็นวันพระใหญ่พระจันทร์เต็มดวงเป็นวันหยุดราชการ เป็นวันหยุดราชการเลยแหละ สถานที่ราชการตลอดจนร้านรวงต่างๆปิดทำการ โดยมีการออกกฎหมายว่าร้านขายสุราและเนื้อสัตว์จะต้องหยุดกิจการชั่วคราวในวันพระเด็ดขาด เพื่อเป็นวันแห่งการละบาปอกุศลทั้งปวง มีประเทศไหนมั่งที่เป็นเมืองพุทธเนี่ยกล้าทำอย่างท่านมั่ง กล้าทำอย่างศรีลังกามั่ง ยังไม่มี ที่จะกล้าทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่บอก มองไปทางไหนก็เห็นผู้คนต่างหลั่งไหลเข้าวัดฟังธรรม เป็นพระนะ หลั่งไหลเข้าวัดฟังธรรมเลย เพราะฉะนั้นนี่ ไทยแลนด์ก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ชาวพุทธต้องหลั่งไหลเข้าวัดฟังธรรมในวันพระ ล้วนแต่งกายด้วยชุดสีขาวๆเป็นมงคลฤกษ์ ดังดอกไม้ที่มีชีวิต เชื้อเชิญญาติมิตรเดินทางสู่พุทธวิหาร ด้วยรอยยิ้มประดับอยู่ทุกหนทุกแห่ง แสดงถึงความพร้อมที่จะสดับรับฟังพุทธพจน์ที่ถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมา และผู้คนส่วนมากก็มัก นิยมจัดงานมงคลเช่นงานแต่งงาน แต่เลือกวันมงคลคือ วันมงคลนี้ก็จะมีอยู่3 วัน ในแต่ละเดือนคือ ก่อนวันพระ วันโกน วันพระ2หรือหลังวันพระ1 วัน เพราะถือว่าเป็นวันดีในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนี่จ้า เป็นฤกษ์งามยามดีเลย แม้แต่ที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้15 ค่ำ ท่านประธานวิศรีลังกาพระท่านมหินทราชปักษา นี่จ้ะ ผู้นำต้นบุญต้นแบบของโลก มีรอยยิ้มที่งดงาม ก็ได้นิมนต์พระมหาธีระมาเทศสอนหัวข้อธรรมะที่น่าสนใจ และก็ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ผ่านสถานีโทรทัศน์ทุกช่องโดยจะถ่ายทอดสดทุกวันพระ เวลา 9 โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่ง สาธุชนที่มาฟังธรรมพร้อมท่านประธานาธิบดี ก็ใส่ชุดขาวๆล้วนทั้งหมด ดูสงบเสงี่ยมสง่างามทั้งหญิงและชายจริงๆได้ไปเห็นมาจะจะกับลูกในตา ไม่ใช่ฟังเขาเล่าว่า ช่วงบ่ายโมงคณะเราก็เดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลเมืองโคลัมโบ ชาวศรีลังกาความสำคัญกับพระสงฆ์มาก ทุกอย่างต้องตระเตรียมอย่างสะอาดประณีตเรียบร้อย เช่นการจัดปูที่นั่งสำหรับพระสงฆ์ หากทราบว่าพระจะมานั่งก็จะต้อง รีบไปเอาผ้าสีขาวๆมาปู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ โอ้ สุดยอดเลยประเทศ ที่เป็นเมืองพุทธ ทุกๆประเทศควรจะเอาอย่าง ก่อนจะถึงวันมอบองค์พระ หลังจากทีมงานเดินทางมาถึงศรีลังกา สถานการณ์ภายในประเทศก็เริ่มเกิดความตึงเครียด มันก็เป็นอย่างเงี้ยคนยังมีกิเลสอยู่ ในจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังไม่สงบ จึงได้มีการรักษาความปลอดภัยในทำเนียบรัฐบาลอย่างแน่นหนา และท่านประธานาธิบดีผู้รับผิดชอบความเป็นไปของชาติก็ต้องประชุมกับคณะผู้บริหารระดับสูงอย่างเร่งด่วนติดต่อกันหลายวงประชุมทีเดียว ในวันที่ หมู่คณะเราไปเนี่ย แต่ว่าพอถึงเวลาสำคัญ ท่านประธานาธิบดีแห่งศรีลังกาก็ก้าวออกมาอย่างองอาจ ตัดสินใจปลีกเวลาชั่วครู่จากการแก้ปัญหาบ้านเมือง ที่กำลังร้อนระอุ เพื่อแสวงหาความชุ่มเย็นในพระพุทธศาสนา ท่านตั้งใจจะมารับองค์พระกับมือและหัวใจของท่านเอง นี่กับ ท่านมาแสดงความเคารพพระเดชพระคุณ พระภาวนาริยคุณ นี่จ้า โอ้ ท่านตั้งใจมารับองค์พระกับมือและหัวใจของท่านเอง เมื่อหลวงพ่อทัตตชีโวได้เจอท่านประธานาธิบดี ในตอนแรก หลวงพ่อทัตตะของเราก็ชื่นชมท่านประธานาธิบดี ในเรื่องการจัดให้พระมาเทศน์ที่ทำเนียบทุกวันพระ ท่านประธานาธิบดีก็พูดอย่างภูมิใจว่า หลวงพ่อครับ ที่ผมจัดนี่46 ครั้งแล้วนะครับอ้าวเลขดีเหลือเกิน46หรือ64นี่ดีมาก46 ครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งมาเนี่ยผมน่ะจัดทุกวันเพ็ญเต็มดวงไม่เคยขาดเลยสาธุโอ้นี่ไง นี่ท่านพูดไปพนมมือคุยไปนี่ ไง46 ครั้งแล้วนะครับนี่พนมมือ ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งจัดทุกวันเพ็ญเต็มดวงไม่เคยขาดเลย นี่จ้านี่จ้า ซึ่งแสดงเห็นว่าถึงจะมีช่วงเวลาน้อย สถานการณ์จะวิกฤตขนาดไหน แต่ท่านประธานาธิบดีก็ยังมีเวลาทุ่มเทให้พระพุทธศาสนาเสมอ เพราะฉะนั้นประเทศเมืองพุทธนี่ทั้งหลายทั่วโลกพึงฟัง และพึงจำ และพึงทำ ทำตามท่าน เรามาทราบภายหลังว่าวันนี้15 ค่ำเนี่ย ท่านตั้งประชุมถึง5 วง 5 วงประชุม ไม่ใช่ครับผมตลอดนะเอาเรียกว่า เคร่งเครียดกันตอนเช้าหลังจากฟังเทศน์ท่านก็เข้าประชุม3 วง เมื่อมาเจอเราแล้วก็ต้องไปประชุมในวงสุดท้ายอีก คือปลีกจาก3 วงก็ปลีกมาเจอเรา พอเจอเรา แล้วก็ ไปอีก นี่เวลาอันสำคัญ แต่มาถึงหลวงพ่อทัตตชีโวก็เริ่มกล่าวคำมอบองค์พระเป็นภาษาอังกฤษด้วยอ้าว โอ้ หลวงพ่อเราไม่ธรรมดาหรอก พร้อมทำพิธีมอบถวายองค์พระให้แก่ท่านประธานาธิบดีมหินทราชปักษี ราชปักษา ท่ามกลางบรรยากาศที่ชื่นมื่นของชาวพุทธศรีลังกา และเป็นจุดสถาปนาความสัมพันธ์เหนียวแน่นในวิถีแห่งชาวพุทธของทั้งสองประเทศสืบไป ในระหว่างที่ได้สนทนาพูดคุยกันนั้น ทีมงานก็ได้นำหนังสือครอบครัวอบอุ่นไปมอบให้กับท่านประธานาธิบดี พอท่านหยิบหนังสือมาเปิดดูท่านก็ หันไปหาลูกน้องท่าน แล้วก็กล่าวว่า นี่ หนังสือเล่มนี้จำเป็นต้องแปลเป็นภาษาสิงหล เราจะทำให้เข้าถึงประชาชนได้ดียิ่งขึ้นโอ้ นับว่าเป็นคำพูดที่ล้ำค่ายิ่งกว่าคำชมใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ เอาไปแปลเลย ตอนนั้นหลวงพ่อทัตตะจึงได้ให้คำอวยพร ที่ทำให้ท่านสุดแสนจะประทับใจเป็นการทิ้งท้าย เมื่อสวดถึงบทพาหุง ท่านประธานาธิบดีก็ยิ้มออกมาเลยเพราะท่านแปลออก เพราะท่านประธานาธิบดีต้องตัดสินใจหลายๆเรื่องในเวลานี้ จึงต้องการ กำลังบุญกำลังใจ พอหลวงพ่อท่านตายพรว่าเหยียบไปที่ไหน เหยียบไปที่ไหน ให้ท่านประธานาธิบดีพบแต่ชัยชนะอ้าวว้าว สุดยอดเลย ท่านประธานาธิบดียินดียิ่ง ดีใจเป็นที่สุด เป็นที่ยิ่งเลยโอ้ จากนั้นท่านประธานาธิบดีก็มอบหมายท่านปริยันตะเลขานุการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศ ให้พาหมู่คณะไปกราบสักการะต้นโพ โอ้ นี่ตอนนี้ก็เป็นพิธีถวายองค์พระธรรมกาย ประดิษฐานประเทศศรีลังกานี่ มีขั้นตอน และก็มีพิธี มอบ โล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติผู้นำส่งเสริมการสอบคุณธรรมระดับโลก ในเนื่องในการสอบตอบปัญหาศีลธรรมและสันติภาพโลกหรือเวิร์นเป็กแก่ท่านประธานาธิบดี และก็มอบหนังสือครอบครัวบุญให้แก่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกา นี่แล้วท่านสั่งลูกน้อยไปแปลเป็นภาษาสิงหลนี่จ้ะ มีหลักฐาน และองค์พระธรรมกายประดิษฐานณบริเวณทำเนียบรัฐบาลประเทศศรีลังกานี่มีหลักฐานมายืนยัน นี่ไง จากนั้นท่านประธานาธิบดีก็ได้มอบหมายท่านปริยันตะเลขานุการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศ ให้พาหมู่คณะไปกราบสักการะต้นโพ พอมาถึงก็ต้องสะดุดตากับความสง่างามของต้นโพซึ่งปลูกอยู่บริเวณทำเนียบ โพต้นนี้เป็นกิ่งมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์วัดพระธาตุเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ เมืองไทยยังไม่มีพระเขี้ยวแก้วเลย แต่พระเขี้ยวแก้ว มีอยู่ที่ประเทศศรีลังกา ผู้คนชาวศรีลังกาให้ความสำคัญกับต้นโพมาก ถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดเสมือนประหนึ่งตัวแทนพระพุทธองค์ ทุกครั้งที่พระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวไปเยี่ยมเยียนท่านประธานาธิบดีก็จะพากันไปนมัสการต้นโพทุกครั้ง เพื่อระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นต้นไม้ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุ ได้เลือกแล้วต้นอื่นไม่ได้ป่าเยอะแยะไม่เอา เอาต้นอัสสัตถพฤกษ์ แล้วก็ตรัสรู้ใต้ต้นนี้จึงเรียกว่าต้นโพ นี่นะจ๊ะ และต้นโพต้นนี้ก็เป็นสหชาติด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม แปลว่า บังเกิดขึ้นพร้อมกับ การบังเกิดขึ้นของเจ้าชายสิทธัตถะ พอบังเกิดขึ้นมาปั๊บก็ต้นโพก็ เกิดขึ้นเลย เป็นต้นโพคู่บุญคู่บารมี ท่านประธานาธิบดีจะพาไปนมัสการต้นโพทุกครั้งแล้วก็ได้ไปนมัสการพระประธานสีขาวปางสมาธิ ซึ่งประธานาธิบดีเป็นผู้นำมาประดิษฐานไว้เอง ในการเยือนประเทศศรีลังกาในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันล้ำค่าของทั้งสองประเทศ เป็นภาพประวัติศาสตร์อันตั้งจารึกถึงความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนา ที่พร้อมจะเดินเคียงคู่บนเส้นทางแห่งปฏิบัติ ที่สืบทอดตามคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านพุทธปฏิมากรมีลักษณะมหาบุรุษ เมื่อประชาชนชาวศรีลังกาได้พบเห็นก็จะเกิดแรงบันดาลใจและมีกำลังใจ ที่จะปฏิบัติธรรมจนสัมผัสกับความสุขภายในสืบต่อไป เดี๋ยวเรามาดูสกู๊ปพิเศษพิธีถวาย องค์พระธรรมกายประดิษฐานในประเทศศรีลังกากันจ้า
กรุงโคลัมโบ ประเทศศรีลังกา
I am sure these Buddhist statues would help our people to, engage more and more in meditation, and by doing that, they will acquire a lot of merits, and finally they will be able to reach our final destination, that Nibbana.
พิธีถวายองค์พระธรรมกาย ประดิษฐานณประเทศศรีลังกา วิถีชีวิตของชาวศรีลังกาผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น ดังตัวอย่างที่เราเห็นได้จากต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นต้นไม้ในพระพุทธศาสนาที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่สุดของศรีลังกา ประชาชนจะให้ความเคารพต้นโพธิ์เป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ธรรม ชาวศรีลังกาจึงนิยมสร้างพระพุทธรูปประดิษฐานใต้ต้นโพธิ์เกือบทุกแห่งภายในเมือง ทำให้ถนนทุกสายที่เราแล่นผ่าน จะมองเห็นพระพุทธรูปใต้ต้นโพให้เจริญพุทธานุสติอยู่เป็นระยะ ประเทศศรีลังกา มีบทบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ วันพระคือวันที่สำคัญที่สุดของชาวศรีลังกา ฤกษ์มงคลของคนที่นี่ไม่ต้องมีโหราจารย์คนไหนมาทำนาย เพราะชาวศรีลังกายึดถือวันมงคลเพียง3วันเท่านั้นได้แก่ วันโกน วันพระและหลังวันพระ1วัน หากชาวพุทธคนไหนจะจัดงานมงคลนิยมจัดภายใน3วันนี้ ท่ามกลางความสวยงามของภูมิประเทศ และความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ศรีลังกากลับต้องประสบกับภาวะวิกฤต เมื่อความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศรุนแรงจนเกิดการสู้รบระหว่างชาวสิงหลและชาวทมิฬที่ยืดเยื้อมาจนทุกวันนี้ แม้ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบาง แต่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกาคือพระท่านมหินทราชปักษายิ่งทวีความเข้มแข็งในการรักษาขวัญและกำลังใจของประชาชน ด้วยการเป็นตัวอย่างของผู้นำชาวพุทธที่เคร่งครัดนำประกอบพิธีบุญกุศลที่ทำเนียบ ได้แก่พิธีอาราธนาศีลการฟังธรรมและพิธีถวายสังฆทาน โดยมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ให้ประชาชนได้ชมทั่วประเทศอย่างสม่ำเสมอไม่หวาดหวั่นต่อพยันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ด้วยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด นับเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงความศรัทธาที่ยังรากมั่นคงในจิตใจของชาวพุทธศรีลังกาเป็นอย่างดี
I really hope so, because though we go to the temple, we do not find as many people meditating as in Thailand. So I hope this would be a form of encouraging people and also showing the importance of meditation, because it is the only way to develop your mind and for your wisdom. So I definitely hope that this would really encourage, and I believe.
วันอังคารที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2551 คณะตัวแทนจากวัดพระธรรมกาย นำโดยพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ ผู้แทนประธานมูลนิธิธรรมกาย และเหล่ากัลยาณมิตร ได้เดินทางไปที่เมืองโคลัมโบ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศศรีลังกา ภายในทำเนียบประธานาธิบดี เพื่อทำพิธีส่งมอบองค์พระธรรมกายองค์แรกเป็นปฐมฤกษ์จากจำนวนทั้งสิ้น 101 องค์ แด่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกา เพื่อนำไปประดิษฐานยังวัดต่างๆในประเทศศรีลังกา องค์พระธรรมกาย มีลักษณะเป็นองค์พระปฏิมากรเกศดอกบัวตูม สีทองอร่าม หน้าตักประมาณ1 เมตร ซึ่งจำลองลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการ มีความงดงามสง่า สงบเย็น ยกใจผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก โดยเป็นพิธีมอบกรอบรูปองค์พระธรรมกายภายในห้องรับรองก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นเป็นพิธีถวายโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ ผู้นำส่งเสริมการสอบคุณธรรมระดับโลก แด่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกา เนื่องในการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก หรือ World PEC ซึ่งท่านประธานาธิบดีศรีลังกาได้ให้ความสนใจที่จะดำเนินการจัดสอบแก่ประชาชนทั่วไปภายในปีนี้
อาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมา
So let me thank our Dhammakaya organization for donating us this beautiful and valuable image of Buddha. I think this will bring us peace to this country. The ongoing killings in the north will stop, I suppose, and with all his blessings, we will get peace as soon as possible. So it's a good day today, and this will, then tomorrow we are getting our political proposals to settle this problem. I hope it will help us, and your blessings will help us to achieve peace and go forward.
Actually, most of the Sri Lankans already know what Siam and Thailand is doing. What they don't know is the good work that Dhammakaya is doing right at the moment. With these Buddha images and with this publicity, I think most of Sri Lankan people will get to know Dhammakaya better. And also their way of meditation and their disciplines, and it's a great institution. And we wish the Sri Lankans and Thai people can get together more and more to develop these kind of institutions. And also when you have this kind of Buddha images, people will ask from where they got it. And when you say it's from Dhammakaya.
In Sri Lanka, we are greatly honored that you have chosen our country and our leader to be the first person to receive these images.
Personal message I would like to Luang Por Dhammajayo Bhavana Virikum and Luang Por Datta. My personal message, you get a long life, good health, and get good energy to work more for the Buddhist society. Not only Siam based, not only Sri Lanka based, around the world.
ด้วยดำริของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธัมมชโย ที่ปรารถนาจะสืบทอดพระพุทธศาสนาและเชื่อมสานสัมพันธ์อันดีระหว่างพุทธบริษัทสี่ของทั้งสองประเทศ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ทำให้ทุกภาพแห่งความประทับใจของพิธีส่งมอบองค์พระธรรมกายจำนวน101องค์ เพื่อประดิษฐานยังวัดต่างๆในประเทศศรีลังกาครั้งนี้ ก่อเกิดเป็นนิมิตหมายอันดีของแสงแห่งดวงประทีปธรรม ที่กำลังส่องสว่างในดินแดนอนุทวีปให้รุ่งเรืองตราบนานเท่านาน
โอ้ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจ